いる。ならばだ。その敵をなぎ倒すその姿。まさに。
来ない。即したんだ。
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมวันพีชในมือถือนะครับผม ก็เดี๋ยวลิงก์โหลดเกมนี้ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม เสียงเกมโคตรดังเลยไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนี่ย อ้าวแพ้เฉยเสียงเกมอย่างดังเลยมันไม่มีอะไรให้ปรับเลยอะเข้าเกมมา โอเคโอเค skip เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมเลือกเป็นลูฟี่แล้วกัน ชื่อ DRTS แล้วกัน โอเค โอเคครับผม มีตั้งค่าไหม เฮ้ยให้ตั้งค่าก่อนได้ไหมเสียงมันดังอ่ะ โอเคสุ่มตัวละครฟรีนะครับผมบลูค โอเค เดี๋ยวผมขอพูดก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะไม่ค่อยได้พูดแล้วกันนะ เหมือนเสียงเกมมันดังมากอะไม่รู้ว่าตอนอัดคลิปออกไปเสียงผมจะเบาหรือดังนะ หรือแบบเสียงเกมอาจจะกลบเสียงผมเลยก็ได้นะ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมนะ <laughs> มีจังหวะให้หยุดพูดสักทีนะ โอเค โอเค บังคับแพ้เหรอวะเนี่ย อ้าว ที่เงียบกริบเลย อะไรครับเนี่ย ให้ผมได้เบาเสียงได้ไหมเนี่ย <laughs> เสียงดังเหลือเกิน อุ้ย ทีเดียวตายเลย โหดเกิน ยังไงต่อครับผม อะไรครับเนี่ย รับของ โอเค ไม่บังคับละ ปรับเสียงก่อนละจังหวะนี้ โอ้โห ไม่มีให้ลดเสียงว่ะ มีให้ปิดกับเปิด นี่ไง ดับดีครับ คุณผู้ชม เอาเสียงเพลงปิดไปก่อนแล้วกัน รู้สึกจะเสียงดังเกินไปละ พูดง่าย ตอนนี้ เฮ้ย ไม่ขัดหูละ สวย <laughs> น่าจะมีแค่เสียงในเกมมั้งผมเดานะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยครับผม ก็เกมนี้สามารถโหลดได้ในมือถือเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยน App Store เป็นของประเทศอื่นเลยนะ อยู่ในประเทศไทยนี่เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทั้ง iOS แล้วก็ Android ไว้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม อันนี้เน้นย้ำฟังผมไว้ก่อนนะ ภาพเกมอ่ะ คือแบบมันคนละเรื่องกับในเกมเลยอ่ะ ภาพปกเกมอ่ะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ไม่ต้องตกใจว่าผมให้ลิงก์ผิดหรือเปล่า มันลิงก์ถูกแล้วครับผม คือภาพในเกมอ่ะ ที่มันแสดงใน App Store เนี่ย มันจะไม่ได้บอกว่ามีตัวลูฟี่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นเกมแบบ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปดูรูปกันเองน่าจะรู้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ลิงก์ไม่ผิดอันแน่นอนครับผม สำหรับใน iOS นะ คือถ้าพูดตรงๆ เกมเนี้ยมันก็เกมเถื่อนนั่นแหละนะ เพราะว่ามันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะ มันทำเป็นตัวละครของเกมวันพีชแต่ว่าเอามาเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ แต่มันก็ผิดลิขสิทธิ์นั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้เหมือนกันนะ ทั้งเกมนี้แล้วก็เกมที่ผมรีวิวก่อนหน้านั้นด้วยเนาะ แต่ว่าเกมที่ผมรีวิวก่อนหน้าเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมในมือถือนั่นแหละ แต่ว่า iOS ยังไม่มานะครับผม มาเฉพาะใน Android เนาะ ส่วนอันเนี้ยมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ ไม่ต้องเปลี่ยนประเทศไปประเทศอื่นเลยนะ อยู่ในไทยนี่แหละ App Store ไทยนะครับผมนะ โอเค ไม่รู้ว่าในเกมจะมีเสียงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีแหละ โอ้โห แปลว่าต้องเปิดใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะต้องเปิด ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบ เฮ้ย ได้รอเหรอ คุณผู้ชมน่าจะชอบแบบที่มีเสียงเพลงอะไรมากกว่านะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงผมอาจจะแบบไม่ได้ยินก็เป็นได้นะ มันดังเกินแล้วมันไม่มีให้ปรับลดเลยนะ โอเค คือเกมเนี้ยผมมาเล่น เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นแบบ มาเล่นแทนเกมที่ผมเคยเล่นแล้วมันปิดไปแล้วอะเกม Pirate Kingdom ราชาโจรสลัดหมวกฟาง ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เคยเล่นหรือเปล่านะ มันยังสอนไม่จบเลยนี่หว่า โอเค โอเคครับผม แล้วก็กดอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอเคครับผม มา บลูเมื่อกี้ได้รอไม่ใช่เหรอ หรือไม่ได้วะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ โอเค ไม่รู้ว่าตอนตัดต่อผมจะใส่เสียงเอฟเฟกต์เป็นพื้นหลังดีไหม ต้องดูก่อน เสียงเพลงพื้นหลังอะไรเงี้ย เพราะว่ามันอาจจะเงียบไป ไม่รู้เหมือนกันรอดู หรืออาจจะไม่ใส่เลยก็ได้ถ้าขี้เกียจนะ <laughs> โอเคเล่นกันต่อเล่นกันต่อ เปิดเพลงดังก็ติดลิขสิทธิ์ได้เหมือนกันนะ ลิขสิทธิ์เพลงวันพีชค่อนข้างแรงนะครับผม แรงจนน่ากลัวเลยนะผมพูดเลย ก็ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ที่ description ด้วยนะครับผม ไป ดูกันได้นะ ไปหาโหลดกัน ก็ชื่อในเกมผมก็ DWDRTS นี่แหละ แอดมาได้นะครับผม ได้นามิ เนี่ยไม่ได้รอวะ หรือว่าเป็นรางวัลตัวอย่างอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ โอเค มาเล่นเกมนี้เพื่อแบบให้หายคิดถึงเกม Pirate Kingdom นะเกมที่ผมติดแล้วก็ชอบแล้วจริงๆเกมนั้นน่ะ Can't Connect Server อะไรครับเนี่ยเน็ตหลุดเหรอ น่าจะเน็ตหลุด ล็อกอินใหม่ ไม่เป็นไร อยู่ดีก็เน็ตหลุดนะครับผมผมก็งงเหมือนกัน อุ๊ยตายเหี่ยวอ๋อนี่เป็นเศษใช่ไหม ได้เศษตายเหี่ยวมาจากไหนวะ ผมไม่เห็นสังเกต หนวดขาว1เพชรโอ้โหเราไม่มีเลย โหมีแค่1เพชรก็ซื้อได้หลายตัวเลยปะเนี่ย อ๋อนี่มันจิ๊กซอว์โอ้โห ต้องใช้กี่เพชรวะเนี่ย โรเจอร์หนวดขาวโห นักลาดบุลเลต โรเจอร์ แม็กเจลแลน เต็มไปหมดเลย เบอร์โก้ก็มีนะ ตัวอื่นไม่มีเลยเหรอ ผมไม่เสี่ยงดีกว่าไม่น่าได้ของดีหรอกเฮ้ยฟรีว่ะ เอสมา โอ้แฟรงกี้ นี่300เลยเหรอ อ่ะลองกดดูดิว่าได้ตัวอะไรบ้างมีชาฟังก้ารอด้วยนะ เลลี่ ดากอนด้วยนะครับผมเฮ้ยตัวละครเกมนี้ค่อนข้างเยอะกว่าเกมที่แล้วที่ผมรีวิวเลยนะ โหมีครบทุกตัวเลยปะเนี่ย คาเวนดิชฟูจิโทระผมว่าน่าจะมีทุกตัวแหละดูจากลักษณะละเซตโต้ยังมีเลย รุจิไซเฟอร์โพน ชินเจียว ตัวละครเยอะดี โอเคอยู่โอเคอยู่ ต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะก็มาดูอันนี้บ้างว่า ไฮได้อะไรบ้างมีโจส โมเลีย จินเบ มาโก้คิสรุผมยังไม่เห็นเอสเลย เอสกับซาโบะมีไหม มีแค่เอสผมก็ดีจังละมีมาโก้ก็ต้องมีเอสไหม ไม่ทำเอสหรอ หรือว่าผมมองไม่เห็นวะ ไม่มีเอสนะ ไม่มีเลยอ่ะ แปลกแฮะ ทำไมไม่ทำ S แล้วเศษมีฮอกตรงนี้ก็ไม่มีเลยเป็นตัวแล เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ คุณผู้ชมน่าจะอยากดูตรงนี้คือได้ตัวเลยนะครับผม ผมลองสุ่มดีไหมเนี่ย ไหนๆก็เล่นครั้งแรกแล้ว ก็เงินพอป่ะวะ เฮ้ยมีฟรีด้วยเหรออีก1วัน เฮ้ยเอาว่ะ300ผมลองกดเสี่ยงแล้วกัน คุณผู้ชมมารอลุ้นพร้อมกับผมว่าผมจะได้ตัวอะไรผมขอ mark ตัวที่ผมแบบอยากได้ไปก่อน กดไปที่ตัวละครนั้นสักหนึ่งที เดี๋ยวหาดูก่อนเอาตัวไหนดีแชงคูดไม่มีเหรอวะ โอ้โหแชงคูดเอสตัวโปรดผมไม่มีเลย เอาตัวอะไรดีวะเลลี่ดีไหมเนี่ย หรือรอดีวะ เอา มาโก้แล้วกัน <laughs> มีไหม มาโก้น่าจะมีเอ้ยนี่ไง เอา มาโก้กดหนึ่งทีแล้วก็กดเลลี่หนึ่งทีครับผม ขอให้ได้2ตัวนี้ สรุปไอ้ที่กดไปไม่ได้ทั้ง2ตัวเลยมา เฮ้ยได้มาโก้เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ step การกดของผมเนี่ย ได้เฉยเลยได้มาโก้อ่ะเอาเรื่องเกิน DRTS ได้มาโก้รอบนี้ไม่เกลือว่ะตั้งแต่เล่นเกมแบบอะไรพวกนี้มาเนี่ย เป็นครั้งแรกที่สุ่มได้ของดีแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดได้ตัวหนึ่งในที่ผมอยากได้พอดีเลย สวย สวยเอาว่ะผมได้มาโก้แล้วทุกคน มาโก้นามิกับโซโลก็ใช้ได้แล้วนี่หว่านี่ไง โซโล นามิเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้มาโก้อ่ะโคตรดีใจเลยไม่เกลือเฉย มาโก้มาโก้มาโก้ โอ้ไม่มีอะไรให้ใช้เลยเดี๋ยวมาอัพมาโก้ดีกว่านกฟินิกซ์มาโก้ เอามาโก้ลากเข้ามา จัดอุ้ยมันใส่ได้กี่ตัวเนี่ย6ตัวเหรอเฮ้ย กี่ตัวกันวะหมดนี่เลยเหรอ หมดนี่ก็เยอะไปจริงปะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งเล่นครั้งแรก เอาสโลเข้ามาเลยเอาแฟรงกี้ด้วย เฮ้ยไม่ให้ว่ะ ไม่ได้ โอเคทีมผมน่าจะประมาณนี้แล้วกัน มันให้ตัวละครง่ายจังวะเกมเนี้ย สุดยอดไปเลย ก็ผมคงใส่เอฟเฟกต์เพลงพื้นหลังแหละไม่งั้นมันจะเงียบๆไปมันจะแปลกๆไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูตั้งค่ายแป๊บนึงนะ อันบนอ่ะคือเพลงใช่ไหม อ๋อล่าง อันนี้มันเป็นเสียงแบบเสียงหลักเลยนี่หว่า เป็น master volume เลยนะ ก็คือทั้งเสียงเพลงแล้วก็เสียงการ สู้ของตัวละครประมาณนั้น ใครที่เล่นเองคงไม่แบบปิดเสียงหรอก อันนี้ผมมาอัดคลิปไงเผื่อเสียงในเกมมันจะกลบเสียงผมเดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่องกันนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตรับของก่อนนะเกมนี้น่าสนใจไปโหลดกันได้นะครับผม เน้นย้ำอีกทีนะ หน้าปกเกมมันจะแปลกๆหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเองแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเล่นต่อกัน ตื่นเต้นมาโก้มาแล้ว เป็นไงวะ ให้มาโก้ได้ออกโลมั่ง เอ้ย อุ๊ยโอ้โหมาโก้เกือบตาย โดนยิง มาโก้เลเวล7ได้ไงวะ ผมไปอัพมันตอนไหนวะเนาะ มันยังสอนไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย นี่อะไร อารีนา ต้องให้ผมซื้ออะไรเพิ่ม ซื้ออะไรวะแมวเว้ย ไม่ซื้อไม่ซื้อ โอ้โหให้อะไรมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย มันแจกของกระหน่ำจังวะเกมเนี้ย เอาวะ อัพมาโก้ยังไงวะ ลืมแล้วที่มันสอนเนี่ย นี่ไง ไม่มีอะไรให้ใส่เลย ตายแล้วแบบนี้ ตัวโล่งโจ้งเลยมาโก้ผม เอาของลูฟี่มาใส่ได้ไหม รีมูฟ ไม่ได้เหรอ รีมูฟไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่มันรีมูฟอย่างอื่นนี่หว่า นี่ไง แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปที่มาโก้ อยู่ไหนเอ่ย แล้วก็ ใส่ชุดเทพๆซะ ปัง นี่ มันไม่มี S จริงๆเหรอวะ มันต้องมีที่ S แชงคูดไม่มีเลยเหรอ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับผม แล้วเข้ามาดูคลิปนี้รบกวน คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่ามี S แชงคูดไหม ผมอยากรู้ว่ามี S แชงคูดซาโบไหม ช่วยบอกผมหน่อยดิ ซาโบ ผมก็ไม่รู้อะ ผมก็อยากได้ตัวพวกเนี้ย โอเค เล่นกันต่ออีกสักตาสองตาแล้วกัน เล่นต่อครับผม น่าจะมีภาษาไทยนะ แบบคล้ายๆเกม Pirate Kingdom เกมเก่าที่ปิดไปแล้วที่ผมชอบเล่นนะแบบ S ก็จะมีเสียงพูดพลังหมัดเพิงหมัดเพิงอะไรอย่างนี้ ให้เข้ามาทำบ้าอะไรวะเนี่ย อะไรต่อครับผม quest เหลืออะไรที่ผมยังไม่ได้กดรับกดอะไรวะเนี่ย ขอดูอีกทีนึงนะ <laughs> มันไม่มี S ใช่ไหม ไม่มี S เลยใช่ไหม เลลี่โรเจอร์ก็ไม่มีว่ะ S กับโรเจอร์หาย หรือยังไม่เข้ามาวะ หรือตัวมันแรเกิน ไม่มีว่ะ ผมว่าน่าจะแรแหละ ดูจากลักษณะละ เฮ้ย เสียดาย แล้วก็ยังมีของฟรีด้วยนะ ก็ต้องรอไปอีก1วันนะครับผม สุ่มรอบหน้าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ ก็รูปตรงกลางเป็นรูป S นะ แต่ไม่มี S นะครับผมนะ นี่รูปโซโลนะ นี่ก็อูซอฟ มีฟรีให้ดีมากๆนะครับผม สุดยอด นี่อะไรเอ่ย ผลปีศาจเหรอ ไม่ใช่ มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ มันคืออุปกรณ์เหรอ เอาไว้อัพละมั้ง นี่ไงแชงคูด อ้าว300อ้าวซื้อไปแล้ว เอ้ย นี่ไงเล่นอีกนิดนึงได้แชงคูด โอ้ยแชงคูดเศษนี่ว่ะเฮ้ยเศษหรือว่าตัววะ รีเบคก้าก็มี แชงคูด โวยวายใหญ่เลยว่ะ <laughs> เอ้ยแชงคูดอยู่นี่ แล้วเอสอะ หนวดดำทิช ตัวแรๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่ว่ะ VIP เฮ้ย อีกแค่40ผมก็ได้แชงคูดละ ไม่รู้ว่าเป็นเศษหรือเป็นอะไรนะ เอาละ ฟาร์มจังหวะนี้ฟาร์ม ตีบอส ตีอะไรตีให้หมดอะ ผมบอกเลยผมจะเอาแชงคูดให้ได้ ผมจะได้แชงคูดเร็วไปไหม <laughs> เพิ่งเล่นวันนี้เองนะ อัดคลิปปุ๊บผมก็เริ่มเล่นเลยเนี่ย ต่อ ขออีกแค่40 ถ้าเป็นเศษแชงคูดนี่ฮาเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เศษแหละ ต้องไม่ใช่เศษ ได้เท่าไหร่วะ อุ้ยไม่ได้เหรียญทองเลยว่ะ แย่ละ อยากได้แชงคูด แปลว่าเอสก็เป็นตัวแรดิ มันไม่ปรากฏใน ที่ซื้อของนะ แปลว่าต้องหาเอง ต้องเติมใช่ไหม มาดิครับ เติมก็เติมดิครับ <laughs> ผมแล้วอยากได้แชงค์เฮ้ยแต่ผมต้องไปผูกบัญชีก่อนเพราะว่าผม login เกมนี้เป็นไอ้นี่เป็น guest นะครับผม ก็คือถ้าลบเกมนี้ทิ้งไปตอนนี้ก็คือหาย เฮ้ยได้เศษมีฮอกมาอีกอะผมว่าน่าจะเป็นเศษว่ะไม่ใช่ตัวว่ะมีรูปจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยน่าจะเศษแล้วว่ะ คงต้องเก็บตังค์ยาวๆคิดว่านะผมคิดว่านะ ถ้ามีเสียงรบกวนภายนอกขออภัยนะ เมื่อกี้มีเสียงมอไซค์นะครับผมแง้วไปอย่างเงี้ยเลยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์หรือเปล่า อุดซอฟนะครับผม ก็เน้นย้ำอีกทีนะครับผมเกมนี้ใครจะโหลดลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างนะไปหาโหลดกันได้ ผมคงได้เล่นยาวๆแน่ๆถ้ามันแจกตัวง่ายขนาดนี้นะ ได้ตาเหี่ยวอีกแล้วว่ะเฮ้ยทีมผมนี่รอคิดไว้ในหัวเลยต้องมีตาเหี่ยวมีแชงคูด เอสกับโรเจอร์นี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าถ้ามีก็อยากได้เอสอย่างเดียว ตัวอื่นเดี๋ยวดูก่อน อ้าวตายไหมน่ะ เฮ้ยนี่เล่นกี่ด่านวะเนี่ย กี่ด่านครับเนี่ย คลิปนี้จะกี่นาทีวะเนี่ยผมเล่นยาวไปไหมเนี่ย <laughs> เล่นเพลินนะเกมนี้แต่ก่อนผมชอบเล่นไงเกมแนวๆนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกเกม Pirate Kingdom นั่นแหละเกมราชาโจรสลัดหมวกฟางนะ ที่มันปิดไปละไม่รู้ว่าจะเปิดอีกหรือเปล่า มีอีกปะเนี่ยมันกี่ battle เนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ ผมว่าเล่นยาวๆแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่านะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่จบนะอัดคลิปทั้งวันตายพอดีนะ ว่างๆเดี๋ยวผมมา stream ดีกว่าใครมันทำบ้านอะไรเจาะมันเนี่ยเสียงทะลุห้องผมได้ไงวะ โอ้โห ถ้าเสียงทะลุนิดๆหน่อยๆขออภัยนะ return แล้วกัน โอเคเฮ้ยนี่ไงได้100ขอดูก่อนว่าเศษแชงคูดป่ะ ผมคิดว่าเศษ เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้วเหรอหลุดเก่งจังวะเกมเนี้ย หลุดกี่รอบปะเนี่ย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมได้ของรางวัลไหมเนี่ยโอ้ยไม่ได้เหรอเฮ้ยต้องได้ดิ อ้าวอ๋อเนี่ย ไม่ใช่ว่ะ เอาของรางวัลผมยังไม่ได้กดรับเลยเมื่อกี้ เน็ตมันหลุดบ่อยจังวะไอ้ค่ายนี้หลายทีแล้วนะ หมั่นไส้จริงๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ ค่ายเขียวๆเนี่ยหมั่นไส้ละหลายทีละตั้งแต่ stream ละ เน็ตหลุดเน็ตหาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย จะเลิกใช้ละ เมื่อกี้ต้องไปรับรางวัลดิ เอ้ารางวัลผมไปไหนอะ เล่นใหม่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> คนดูนี่ออกไปหมดแล้วมั้งเนี่ย หรือว่ายังอยู่วะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย เร็วๆ เศษแชงคูดเก็บตังค์วันนี้ทันปะวะ เก็บตังค์หรือเติมมะเนี่ย <laughs> ได้เศษตาเหี่ยว โอ้โห ต้อง complete นะครับผม ก็เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นต่อ เอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยว เมื่อกี้ อะไรเอ่ย ตาเหี่ยว เป็นจิ๊กซอว์ ตังค์เมื่อกี้ผมได้น่าจะครบ300พอดีแล้ว แต่ว่าทำไมมันหลุดไปก่อนนะ เน็ตมันหลุดนะ ไอ้ค่ายนี้นะ รำคาญมากเลย ขยันหลุดหลุดเก่ง ผมรับของครบยังวะ เผื่อยังรับไม่ครบอะไรอย่างงี้ เฮ้ย มีก๊อตเอเนลด้วย ตัวแร อะไรเอ่ย มีให้กด โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ลิ้นพันละ รีบเกิน สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ขอปิดไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อนอกรอบแล้วกัน ก็ถ้าอยากดูอีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม